สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษา ระดับชั้นอนุบาล และก็ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นม หนึ่งถึงสาม นะครับ โรงเรียนในสังกัดสพทนะครับ ข่าวดีครับ เงินช่วยเหลือนักเรียนยากจนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือว่ากองทุนกสศ เทอมสองของปีการศึกษาสองห้าหกเจ็ดมาแล้วนะครับ อนุบาลจะได้คนละ สองพัน นะครับป หนึ่ง ถึงม สาม คนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ย้ำไม่ได้ได้ทุกคนนะครับ ได้เฉพาะนักเรียนที่เข้าเกณฑ์ตามที่ทางโรงเรียนแจ้งผลการสำรวจ ไปให้กองทุนกสศ และกสศจัดสรรเงินมาและโอนให้โรงเรียนนะครับ ขณะนี้เงินเทอมสองมาแล้ว หลายโรงเรียนอาจจะจ่ายไปแล้วนะครับ ถ้าหลายโรงเรียนยังไม่ได้จ่าย เขาก็จะจ่ายให้นักเรียน จ่ายเป็นเงินสดก็ได้ หรือจ่ายโอนเข้าบัญชีผู้ปกครองหรือโอนเข้าบัญชีนักเรียน โดยเขาจะจ่ายไม่เกินวันที่หก ไม่ช้ากว่าวันที่หกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองห้าหกแปดแล้วนะครับ เดือนมกราคมสองห้าหกแปดนะครับ ก็มีหนังสือแจ้งจาก สำนักงานพื้นที่เขตการศึกษานะครับ พูดง่ายๆว่ามีหนังสือแจ้งจาก สำนักงานเขตการศึกษาในแต่ละเขต แจ้งโรงเรียนในเขตการศึกษาแล้วว่า ผลการจัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนยากจน นะครับ มาแล้ว แล้วก็สำนักงานเขตการพื้นที่การศึกษาเนี่ยเขาก็แจ้งผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดทุกโรงเรียนแล้ว ให้ดำเนินการ ตรวจสอบ ว่าเงินโอนเข้าบัญชีโรงเรียนหรือยัง เมื่อโอนเมื่อเงินโอนเข้าบัญชีโรงเรียนแล้วก็ดำเนินการ ตาม ระเบียบ โดยให้จ่ายเงิน ให้แก่นักเรียนได้ ภายในไม่เกิน ยี่สิบ วันทำการนับจากวันที่ เงินโอนเข้าโรงเรียนนะครับ ก็ทราบว่าเงินน่าจะโอนเข้าโรงเรียนในช่วงวันที่สิบ วันที่สิบมกราคมสองห้าหกแปดเป็นต้นมาเนี่ยแหละครับ เงินโอนเข้าโรงเรียนแล้ว ก็มีหลายโรงเรียนแล้วโอน จ่ายนักเรียนนะครับ ถ้าบางโรงเรียนยังไม่จ่ายนักเรียนเขาก็จะจ่ายในช่วงนี้แหละครับ เริ่มจ่าย แล้วก็จะจ่ายไม่ช้ากว่าวันที่หกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด นะครับ อันนี้เป็นเงินเทอมสองของปีการศึกษาสองห้าหกเจ็ดนะครับ โรงเรียนในสังกัดสพท นะครับ ชั้นอนุบาลนะครับจะได้ สองพัน บาทต่อคนนะครับ ชั้นป หนึ่ง ถึง หก ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทต่อคน แล้วก็มต้นม หนึ่ง ถึงม สาม ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทต่อคนนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้กับผู้ปกครองนักเรียนทราบนะครับ ก็ถ้าโรงเรียนไหนยังไม่จ่ายก็ติดตามข้อมูลได้จากโรงเรียน โรงเรียนเขาจะนัดจ่าย บางโรงเรียนก็จ่ายเป็นเงินสด บางโรงเรียนก็จ่ายวิธีโอนเข้าบัญชีนักเรียนหรือโอนเข้าบัญชีผู้ปกครองนะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนเล็กๆก็มีนักเรียนไม่มากเขาก็จะนัดจ่ายเป็นเงินสดนะครับแต่ถ้าโรงเรียนใหญ่หน่อยมีนักเรียนเป็นร้อยเป็นสองร้อยเขาใช้วิธีโอน เข้าบัญชี ผู้ปกครองหรือโอนเข้าบัญชีนักเรียนเหมือนที่เคยโอนในแต่ละปีนะครับก็แจ้งให้ท่านผู้ปกครองนักเรียนทราบครับว่าเงินมาแล้วครับเงินกองทุน เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา จ่ายสำหรับช่วยเหลือนักเรียนยากจนเทอมสองมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ